เราลงพื้นแล้วเขายังเห่าถูกไหมระหว่างที่คุยกันไปนะ สมมติเขาเห่าอยู่ด้านด้าน
มันนั่งหรือหมอบได้ แต่คราวนี้เวลาคุณเอดึงปุ๊บมันจะมีอาการสะดิ้งแรงถูกไหมแต่หยุดอะจังหวะหยุดอะสำคัญที่สุดหยุดแล้วหย่อน พอเขาเดินหนีดึงซ้ายให้ยืนคู่กันเท่านั้นต้องจักรยานมาอีกรอบเดี๋ยวลองดูว่าเขาเห่าไหมเพราะว่าถ้ามัวเขายังโฟกัสจักรยานอยู่มันควรจะเห่าถูกไหมเพราะตอนที่เรานั่งที่ศาลาจักรยานอยู่ไกลกว่านี้อีก กลับ ชมเก่งมาก
เก่งมาก
คอยเราจะวัดความไว้ใจไง
คอย
ถ้าดึงตึงมันจะกลายเป็นห้ามมันขยับ
แต่อย่างน้อยไม่ขู่ก็โอเค เออมัน
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเรามาดูน้องปอมนะครับต้องบอกก่อนว่าน้องปอมหลายๆตัวครับตอนเด็กๆเนี่ยน่ารักสุดๆนะครับแต่พอน้องปอมเข้าใจว่าเขาเป็นจ่าฝูงครับเขาจะเริ่มเห่าตามสัญชาตญาณของเขาครับถ้าเราห้ามแบบผิดวิธีหรือให้ความสนใจแบบผิดวิธีครับน้องหมาจากที่เห่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับก็จะเห่าบ่อยมากและเก่งมากแล้วก็จะเห่าดังขึ้นเรื่อยๆครับสุดท้ายครับจากน้องปอมที่ค่อนข้างจะเห่าใช่ไหมครับก็จะเริ่มหวงตัวเอาแต่ใจบางตัวนี่ครับแทบจะหวีขนกันไม่ได้เลยครับนี่นะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องดูสองอย่างครับหนึ่งตัวนิสัยของน้องปอมตัวนั้นๆเองนะครับสองนิสัยของเจ้าของครับเวลาที่เขาอยู่กับน้องปอมวิธีการห้ามปรามวิธีการกำหนดจังหวะของเขาสองตัวนี้ครับจะเป็นตัวบอกครับว่าเราจะต้องทำยังไงกับน้องปอมตัวนั้นๆนะครับดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วนำไปปรับใช้ให้แมทช์หรือให้เหมาะกับคุณเองนะครับครูเอกใช้สายคล้องคอเนี่ยซื้อที่ไหนผมมีสองทางเลือกให้คุณครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าคุณสะดวก Lazada คุณก็เข้าไปใน Lazada ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้แต่ถ้าคุณสะดวก Shopee คุณไปที่ Shopee ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้เพราะฉะนั้นคือถ้ากดเข้าไปในลิงก์ที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube นะครับข้างล่างที่เป็น description หรือใต้คำบรรยายนะครับคุณจะเข้าไปถูกร้านแน่นอนครับว่าแล้วเราไปชมดูนะครับว่าการที่เราจะทำให้น้องปอมเริ่มปรับพฤติกรรมโดยความคิดการกำหนดจังหวะกันยังไงครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ คือหนึ่งเจ้าของต้องปรับตัวครับแต่ต้องปรับตัวแต่ต้องไม่เสียตัวตนครับอย่างที่สองต้องให้น้องหมาเขาคิดตามไม่ทันครับว่าเจ้าของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วน้องปอมถึงจะดีขึ้นครับไปชมกันดีกว่าครับผมไป
เออะถามว่าเออะก็ยอมยอมตัวเองยอมรับด้วยแหละว่าตัวเองอะก็คือ
เห่าจากขวาไปซ้ายก็คือเราอย่าปล่อยให้เขาเห่าไปเรื่อยที่ผมแคร์คือ mindset
อืม
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้แคร์คุณเอว่าคุณเอจะคุมผมได้หรือสถานการณ์ที่ผมเกิดขึ้นได้มันเลยตกใจตาม reaction ของมันอ่ะ
อืม
อันนี้คือปัญหานะปัญหาคราวนี้ถ้ามันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยก็แสดงว่าจิตมันอ่ะไม่ได้อยู่ connect อยู่คุณเอมันอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มันต้องแบบพยายามควบคุมอ่ะแต่เวลาที่เขาไม่โฟกัสกับเจ้าของนะครับแล้วเขาไปเจอแล้วเขาปรับตัวเองอ่ะแสดงว่าจริงๆเขาแค่ปรับตัวของเขาเองนะเขาไม่ได้ปรับตัวเพราะเรานะ
อ๋อ
มันเป็นบุคลิกที่เขาปรับตัวของเองนะซึ่ง mindset ก็คืออย่างที่บอก mindset ก็คือตัวมันเนี่ยยัง connect อยู่ตัวมันเองอยู่ดีแต่แค่ตัวมันรู้สึกว่าชินก็เลยไม่เห่า
คุณเอทดลองผมเดินเข้าไปนะแล้วเขาเสีย self นะเขาหลบหลังคุณเอคุณเอดึงมาอยู่ซ้ายมือซ้ายมือเท่านั้นจุดที่เราอยากจะให้บังคับเขาคือซ้ายมือครับไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือถ้าเขาเดินหนีเราก็ดึงดึงแล้วรีบหย่อน ใช่แล้วสมมุติว่าคุณเอสังเกตนะว่าเวลาเวลาที่ผมยังไม่ขึ้นเข้าใกล้ตะเกียตอนเราผมเรา test อ่ะมันนั่งหรือหมอบได้แต่คราวนี้เวลาคุณเอดึงปุ๊บมันจะมีอาการสะดิ้งแรงถูกไหมสะดิ้งแรงไอ้ตัวนั้นแสดงว่าเป็นอาการที่เขารู้สึกกับคุณเอว่าต่อต้านได้แรงรุนแรงขนาดไหนอ่ามันไม่ใช่แค่ฝืนนะมันโดดแบบลองสะบัด จะมีผมจะมีทิ้งการบ้านไว้แล้วแต่บ้านว่ามาตามความยากของน้องหมาครับถ้า
ของเอของ
ถ้ายากไม่มากก็คือรอบเดียวแล้วหยุด
อ่า
กลับมาเลยอ่าใช่ โอเคแล้วคุณเอหยุดหลังเส้นสวยๆไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือลองดูว่าเขาลด defense ไหม ด้านซ้ายด้านซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียว ซ้ายโอเคซ้ายยืนคู่กันถูก ซ้ายซ้ายถ้าเขาเดินหนีปุ๊บเราก็ดึงซ้ายเราก็หย่อนถูก โอเคเนี่ย eye contact แสดงว่าเมื่อกี้ตอนตอนสตาร์ทจริงๆคุณเอก็เหมือนกับว่าต้องเดินอย่างนี้มากกว่ามั้งเดินข้างหน้าก่อนใช่ไหม
ใช่
ผิดเหมือนกันเดินเลยไม่ดึงโฟกัสอ่ะน้องหมาก็แค่เดินเป็น
อ่า
อ่าไอการถอนโฟกัสจะหายไป
อ๋อ
อ่า
โอเค
เนี่ย eye contact มันมี
อ่าเอ
แสดงว่าก็จะมีสุ่มๆไปถูกบ้างไม่ผิดบ้างโอเคแต่คราวนี้ผมก็ถ้ามุดคุณเออยากจะปรับให้เขาหายจริงๆครับผมมาเริ่มแนะนำว่าคุณเอเข้มๆกับเขาสักสองอาทิตย์นะมันไปนั่งก็จริงอ่ะแต่มันขยับที่ใช่คุณเอให้ยืนอยู่คู่กันเลยอ่ะคู่คู่กันจะสวยมากถามว่าทำไมบังคับคู่กันเพราะว่าเราต้องการให้
ถูกถูกถูก
control เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่เรื่องเห่านี่คุณเอลองลองเดินอีกรอบนึงนะครับเพื่อให้คุณเอชินกับการเดินเนาะนะครับเดี๋ยวคุณเอต้องกลับหลังหันนะแล้วต้องในคอนโด สี่ห้า เมตรพอแล้วพยายามให้อยู่ซ้ายแต่หยุดอ่ะจังหวะหยุดอ่ะสำคัญที่สุดหยุดแล้วหย่อน พอเขาเดินหนีดึงซ้ายให้ยืนคู่กันเท่านั้นตำแหน่งคู่กันเท่านั้นไม่เอาหลบหลังเราด้วยใช่ตรงไหนตำแหน่งนี้เท่านั้นครับแล้วก็หย่อน รอดูการลด defense ของเขาดึงเบาๆก็ได้ครับอ่าไม่ต้องกระตุกนะอยากพยายามอย่ากระตุกเดี๋ยวน้องหมาเจ็บคอต่อให้มันงงอ่ะมันต้องรู้สึกว่าเราแข็งแรงกว่าเขามันจะได้เกิดคำว่าจ่าฝูงกับเราเพราะถ้าเขาไม่รู้สึกปลอดภัยหรือความแข็งแรงของเราเนี่ยให้ยังไงเขาก็ต้องยืน
อืมอืม
เพื่อรับแรงปะทะให้เร็วที่สุดอย่างมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีจักรยานมาอีกรอบเดี๋ยวลองดูว่าเขาเห่าไหม เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขายังโฟกัสจักรยานอยู่มันควรจะเห่าถูกไหมเพราะตอนที่เรานั่งที่ศาลาจักรยานอยู่ไกลกว่านี้อีก
อืมอืม
ดึงซ้ายครับ แล้วหย่อนโอเคแสดงให้เขาดูว่าเราแข็งแรงกว่าเขาขนาดไหนนะครับ ยืนคู่กันเท่านั้นนะครับตำแหน่งคู่กันเท่านั้นนะ ที่ผมก็โอเคเพราะหางมันนะอยู่ที่ก้นแล้วไม่ได้อยู่ที่กลางหลังแล้วหลังเราคุยกันไปเราต้องให้เขาอยู่ใน position โอเคนั่งแล้วโอเค
ถ้ามีขนมจะทำง่ายมาก
ติดขนมไง
ถ้าไม่มีขนมคือ
ไม่ทำเท่าไหร่
อืม
นั่นคือช่อง skill ไงคุณเอคุณเอไปใส่ช่อง skill ซะเยอะเลยไงการไว้ใจโดยที่เราไม่มีขนมมันไม่ได้เกิดขึ้นคุณเอสั่ง คอย กลับ ชมเก่งมาก
เก่งมาก
คอย
คอย
ขยับกลับชม
เก่งมาก
คอย
คอย
ลูบหัว
เก่งมากเก่งมาก
มันเหมือนตัวเขาอะพร้อมที่จะยอมรับเราว่าเราแข็งแรงกว่าเขาถึงนั่งโดยธรรมชาติแล้วก็คอยเป็น obedient โฟกัสมันจะต่อจากตรงนี้ คุณ
เก่งมาก
คุณเอไม่ต้องดึงตึง
เนาะ
ไม่ต้องดึงตึงคอยเราจะวัดความไว้ใจไง
คอย
ถ้าดึงตึงมันจะกลายเป็นห้ามมันขยับ
เก่งมาก
คอย
คอย
นี่เราจะเอาอย่างนี้นี่ห้ามดึงตึง
เก่งมา
ลูบหัว ใช่
ก
ห้ามดึงตึงนะเพราะว่าถ้าดึงตึงปุ๊บเราไม่รู้ว่าเขาเชื่อใจแล้วเขารอหรือว่าเขาดึงโดนดึงตึงเขาไม่ก็ขยับใช่ห้ามดึงตึง
พอเอาเดี๋ยว
ถูกนั่นแหละแล้วก็กลับที่เดิมแล้วก็ชม
เก่งมาก
คอย คอยไว้ ชมพอ
เก่งมาก
แค่นี้แหละ จับหัวเลย
เก่งมาก
อ่า
ผมรู้ว่าโอนะเพราะว่าแววตามันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมลอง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 เล่นนะขยับป้าหาคุณเอทีละก้าวนะครับ
ได้ค่ะได้ อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่แต่อย่างน้อยไม่ขู่ก็โอเค เออมันแล้วมันไม่ล็อกเป้ามันไม่นองไม่มองผมเหมือนตอนแรกที่มองไม่วางตาโอเคอย่างนี้ถูกโอเค